ใครที่อยากมีอิสรภาพทางการเงินนะครับภายใน สิบถึงสิบห้า ปีนะครับคุณพลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยนะครับคลิปนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟังว่าวิธีการที่เราจะสามารถเกษียณได้หรือมีอิสรภาพทางการเงินได้นะครับในระยะเวลาที่ไม่ยาวเช่น สิบ ปี สิบห้า ปีเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับรวมถึงจะยกตัวอย่างด้วยนะครับว่าลงทุนยังไงแล้วก็บริหารพอร์ตยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยได้เลยครับ โอเคครับเรามาเริ่มกันที่ตัวอย่างแรกเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเราอยากเก็บเงินอย่างบ้าคลั่งนะครับภายในสิบปีต้องเกษียณให้ได้นะครับหรือต้องมีอิสรภาพทางการเงินให้ได้เลยนะครับ สมมติว่าเรามีรายได้ ห้าหมื่น บาทยกตัวอย่างให้ดูนะครับเราเก็บเงินในสิบปีอยากจะมีเงินประมาณห้าล้านสองนะครับอยากจะมี passive income สักประมาณ สามแสนหกหมื่น ต่อปีหรือตกเดือนละ สามหมื่น เนี่ยเราต้องวางแผนจัดการมันยังไงบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารอได้นะครับอีกสักห้าปีเป็นสิบห้าปีเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือ เงินตอนปีที่สิบห้าเนี่ยจะกลายเป็นประมาณเก้าล้านห้านะครับแล้วก็ตัว passive income ที่เราจะได้นะครับอยู่ที่ประมาณ หกแสนหกหมื่น ต่อปีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม สิ่งที่เราต้องคิดคือ ปัจจุบันนี้นะครับเราใช้เงินประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ปัจจุบันคิดข้อนี้ให้ได้ก่อน นะครับแล้วก็เรารับความเสี่ยงจากการลงทุนได้ขนาดไหนได้ไหมนะครับ มีรายได้เสริมไหมนะครับยืดหยุ่นได้ไหมเพิ่มระยะเวลาได้ไหมสมมติว่าสิบปีมันยังไม่ถึงเป้าหมายหรือมันมีความผันผวน ยืดระยะเวลาให้มันได้ไหมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ทุกวันนี้เราใช้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สมมติว่ารายได้เราอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับเราใช้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทต่อเดือนเราบอกว่าแค่นี้เราอยู่ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาครับลดความเสี่ยงการลงทุนได้ไหม ได้ รายได้เสริมมีไหม ไม่มีสมมติไม่มีนะครับแล้วก็ ยืดหยุ่นได้ไหมเพิ่มเวลาได้ไหมได้สิบปีไม่ได้ก็เป็นสิบห้าปีเรามาลองดูครับว่าเคสแบบนี้จะวางแผนยังไงดีนะครับ สูตรง่ายๆครับให้เราเก็บเงินครับตั้งแต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เพราะฉะนั้นแผนนี้จะเหมาะสำหรับคนที่เก็บเงินเก่งแล้วกันนะครับเพราะเก็บเงิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เนี่ยถือว่าสุดยอดมากถ้าเก็บได้อย่างต่อเนื่องระยะยาวนะไม่ได้เก็บได้แค่สั้นๆนะครับโอเคไหม จัดพอร์ตครับให้ได้ผลตอบแทน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดี ซี เอ ทุกเดือนอย่าขาดไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือลงนะครับ ดี ซี เอ ต่อเนื่องเนาะแล้วก็ให้ครบ สิบ ปีถึง สิบห้า ปี แล้วเราก็มาปรับพอร์ตครับจากพอร์ตช่วงสะสมเน้นเติบโตมาเป็นพอร์ตที่เน้นปันผลนั่นเองนะครับให้ได้ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเดี๋ยววันนี้มีตัวอย่างให้ดูนะครับ พอร์ตช่วงสะสมยกตัวอย่างนะเน้นกระจายการลงทุนทั่วโลกนะครับมีหุ้นอเมริกา สี่สิบ มีหุ้นทั่วโลกยกเว้นอเมริกาอีก สามสิบ มีพันธบัตรทั่วโลกนะครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีทองคำสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจัดพอร์ตแบบนี้ผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับ ปีที่แย่ที่สุด ลบ ยี่สิบเจ็ด จุดที่ขาดทุนหนักสุด สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ rolling return แปลว่าถ้าเราถือสั้นหรือถือกลางหรือถือยาวเนี่ย ผลตอบแทนจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราถือแค่ปีเดียวนะถือสั้นๆเนาะ ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดจุดเก้าห้า ผลตอบแทนที่สูงที่สุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก ผลตอบแทนที่แย่ที่สุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า เก็บ สาม ปี ลงทุน สาม ปี ลงทุน ห้า ปี ผมอยากให้ดูตรงลงทุน เจ็ด ปีครับ จุดสังเกตคือ ถ้าเกิดเราลงทุน เจ็ด ปี ผลตอบแทนต่ำที่สุดที่จะได้อยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่งสาม แปลว่าอะไรครับ มันพ้นจุดที่จะขาดทุนแล้วนั่นเอง จากสถิติย้อนหลังนะครับ อันนี้คือย้อนหลังแบบไกลเลยนะครับ นี่ย้อนไปไกลๆเลยนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ ย้อนไปไกลเลยนะครับ อันเนี้ย ถ้ามันผ่านวิกฤตเหมือนที่ผ่านมาในอดีต ทั้งโรคระบาด ทั้งสงคราม ทั้งวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ จะได้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นในหน้านี้ก็คืออะไรครับ ยิ่งเราลงทุนนาน ความเสี่ยงยิ่งลดลงนั่นเอง นะครับ ความเสี่ยงความผันผวนเนี่ยมันยิ่งลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะให้ดูว่าจัดพอร์ตแบบเนี้ยความเสี่ยงอยู่ที่เบอร์ไหน ถ้าเราถือได้สัก เจ็ด ปี อย่างน้อยเนี่ยเราจะได้ประมาณปีละ สองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาค่าเฉลี่ยเลยก็ได้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ อ่ะ ไปต่อครับ อันนี้คือ หน้าตาของกราฟ ถ้าเกิดเราลงทุนเรื่อยๆนะครับ มันจะมีขึ้นมีลงตามปกติ แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นได้คือมันก็ new high new high new high ไปเรื่อย สร้างจุดสูงสุดใหม่เรื่อยๆ ตราบใดที่โลกทั้งโลก ยังเติบโตยังพัฒนาอยู่ พอร์ตการลงทุนของเราพอร์ตนี้นะครับ ก็ยังเติบโตไปเรื่อยๆได้ เพราะเราไม่ได้เจาะจงนะครับ เราลงทุนไปเน้นเป็นทั่วโลกนะครับ นะ อ่ะ เพราะฉะนั้นในนี้จุดที่มันเป็นวิกฤต มันอาจจะเป็นโอกาสในการลงทุนของเราเพิ่มก็ได้นะครับ ต่อมาถ้าเราเทียบเป็นกองทุนจริงๆเลยนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นกองทุน อี ที เอฟ นะครับ ใช้ทั้งหมด สี่ กอง ถ้าเป็นหุ้นอเมริกาใช้ วี ที ไอ อันนี้เป็นหุ้น ทั้งหมดเลยของอเมริกานะครับ แล้วก็ วี อี ยู นะครับ จะใช้เป็นตัว หุ้นทั่วโลก แต่ไม่รวมสหรัฐนั่นเองนะครับ แล้วก็ บี เอ็น ดี ใช้เป็นตัวพันธบัตรทั่วโลกนะครับ แล้วก็ จี แอล ดี เป็นทองคำนั่นเอง นะนี่ก็คือเอา asset class เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ในส่วนของ กองจริงๆเลยที่เราสามารถลงทุนได้นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่แนะนำการลงทุนนะครับ กรุณาศึกษาข้อมูลก่อนที่จะลงทุนด้วยนะครับ ลองคำนวณครับ ถ้าเกิดว่าเราเก็บเงินครับประมาณ เดือนละ สามหมื่น ระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือน ที่ผลตอบแทน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นเวลา สิบ ปีเนาะ เงินในพอร์ตจะกลายเป็นประมาณ ห้าล้านสอง นะครับ แล้วก็ ตัวอย่างที่ผมเล่ามาให้หมดแล้วเนี่ย ห้าล้านสอง ที่ได้เนี่ยนะครับ เราสามารถแปลงครับมาเป็น passive income ของเราได้ โดยการจัดพอร์ตให้ได้ปันผลประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งค่อนข้างสูง เดี๋ยวผมมาแชร์ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ จะได้ปีละ สามแสนหกหมื่น จากเงินต้นของเราประมาณ ห้าล้านสอง ในวันเกษียณนะ นะครับ ถ้าเกิดเป็น สิบห้า ปี พอร์ตของเราจะเพิ่มขึ้นกลายเป็นประมาณ เก้าล้านห้า แล้วก็ passive ก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน ปันผลเนี่ยเนาะอยู่ที่ประมาณ หกแสน เกือบ หกแสนเจ็ดหมื่น ต่อปีนะนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราสะสมมาแล้วเนี่ย เรามีพอร์ตระยะนึงแล้วเนี่ย เราอยากจะแปลงเป็นปันผลเนี่ยทำยังไงนะครับ ให้เราเอาพอร์ตที่มีคูณอัตราปันผลที่ได้ ซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยนะครับก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จัดยังไงครับ ปันผลธรรมดาน่าจะยาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะปันผลที่ดีควรเป็นปันผลที่มีการเติบโต วันนี้เราได้ หกแสนเจ็ดหมื่น แต่ว่าปีถัดๆไปเนี่ยของมันแพงขึ้น ปันผลตรงนี้ต้องเติบโต ให้เรามีเงินใช้สู้กับเงินเฟ้อได้ด้วยนะครับ ผมยกตัวอย่างแบบนี้ครับ เอส ซี เอช ดี ดี จี อาร์ โอ สอง อันเนี้ยเป็นกองปันผลแบบปกตินะครับ เลือกหุ้นที่คุณภาพดีแล้วก็ปันผลนะครับ ส่วน ไอ ดี วี โอ กับ เอส พี วาย ไอ สอง ตัวนี้เป็น Cover Call อี ที เอฟ เป็นตัวที่ใช้ค่าพรีเมียมจากการขาย Call Option นะครับ มาช่วย ไอ้พวกนี้ยิวจะสูงครับ แต่ว่าอัตราการเติบโตแทบจะไม่มีหรือน้อยมากนะครับนะพอผสมกันแบบนี้ปุ๊บนะครับ เราจะมีจุดดีจุดเด่นจากในส่วนของ ปันผลแบบปกติคือ เอส ซี เอช ดี กับ ดี จี อาร์ โอ พวกนี้มีการเติบโต แต่ส่วน ไอ ดี วี โอ กับ เอส พี วาย ไอ นะครับ จะเป็นตัวที่เน้นให้ยิวเยอะ นะครับ แต่ว่าไม่ได้เน้นว่าเติบโตในระยะยาวนะครับ ผสมกันแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ จะได้ยิวประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และข้อดีของมันคือเราจะไม่จนลงนะครับ เราจะได้ dividend growth หรืออัตราการเติบโตของปันผลอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ เพราะฉะนั้นหลักการนี้ตอนเก็บเก็บได้ เจ็ด นะครับ เก็บให้ได้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ผลตอบแทนนะ แล้วก็ช่วงเกษียณนะครับ ต้องปรับพอร์ตให้ได้ยิว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แต่ว่าถามว่าทำได้ไหม ก็คือทำได้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ผมจะมาสรุปให้ ผมขอเรียกโหมดการเก็บเงินแบบนี้ว่า Beast Mode โหมดปีศาจนะกันเนาะ เก็บ เจ็ด ตอนระหว่างเก็บเนี่ยได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วปันผลก็ต้องได้ เจ็ด เหมือนกัน ซึ่งค่อนข้างโหดนะครับ ใน การลงทุนนั่นเอง วิธีการนี้ครับถ้าเกิดเราอยากเกษียณใน สิบ ปี เราเก็บเงิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ใน สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยเราก็จะมีกระแสเงินสดใช้ครับ ปีละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เช่นกัน เก็บ ห้าสิบ ก็ได้ ห้าสิบ เก็บ หกสิบ ก็ได้ หกสิบ นะครับ ถ้าเกิดเราเก็บ สิบห้า ปีได้ เราเก็บ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้วันนี้ ในอนาคตเราจะมีรายได้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้วันนี้ ถ้าเราเก็บ ห้าสิบ จะได้ เก้าสิบสาม ถ้าเราเก็บ หกสิบ จะได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้เก็บนานๆนะครับ เพราะว่ามันจะสู้กับเงินเฟ้อได้ดีกว่า แล้วก็ความผันผวนในการลงทุนก็จะลดลงด้วยตามระยะเวลาที่นานขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับ ในส่วนของ part ถัดไปเนี่ย ผมอยากจะฝากทุกคนไว้ก่อนว่า การวางแผนการเงินนั้นสำคัญกว่าการวางแผนการลงทุน การวางแผนการเงินแปลว่ารอบด้าน ไม่ใช่แค่การลงทุน นะครับ วางแผนการเงินเราควรจะมีเงินสำรอง สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่าย กรณีเกิดวิกฤตจะได้มีเงินสำรองออกมาใช้ แล้วเราก็ควรมีการโอนย้ายความเสี่ยงโดยการซื้อประกัน ใครมีความจำเป็น ต้องซื้อประกันชีวิตประกันสุขภาพก็เตรียมให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บฐานเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเริ่มเก็บเงินเริ่มลงทุนใน part สำคัญก่อน นะครับ การเกษียณเนี่ยทุกคนเกิดมาต้องเกษียณอยู่แล้ว ต้องแก่อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเก็บเงินเกษียณให้เรียบร้อยก่อน เก็บเรียบร้อยแล้ว เราจะไปลงทุนเสี่ยงขนาดไหนก็ได้ เพราะเราเตรียมเรื่องสำคัญไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ระหว่างทางก็ วางแผนภาษีด้วยนะครับ เพราะว่าการประหยัดภาษีก็คือการเพิ่มรายได้ประเภทหนึ่งเช่นกันนะครับ ทีนี้ใครที่อยากจะ ให้ทีมงาน PlanTastic เราวางแผนการเงินให้นะครับ หน้าตาของแผนได้ประมาณนี้นะ เราจะวางตามหลักการเท่านั้นนะครับ ถ้ามีความจำเป็นต้องซื้อประกันก็ต้องซื้อนะครับ ถ้ามีความจำเป็นต้องเก็บเงินเกษียณก็ต้องเกษียณอย่าเพิ่งไปลงทุนนะครับ การลงทุนเพื่อเกษียณก็คือการลงทุนเหมือนกัน แต่ว่าการลงทุนแบบมีเป้าหมายสำคัญก่อนนั่นเอง การเก็งกำไรนั้นมาทีหลัง วางแผนภาษีระหว่างทางนะครับ เราก็จะจัดให้นะครับ เรามี planner ทั้งหมด เจ็ด คนนะครับ ก็ไม่แน่เราอาจจะมาได้เจอกันก็ได้นะนะครับ อ่ะทีนี้อันนี้คือตัวอย่าง ที่ผมอยากให้ทุกคนดูว่า report ได้ประมาณไหน หลังจากคุยครั้งแรกก็จะได้ report ประมาณนี้เลยครับ สรุปทุกอย่าง ที่ควรมี ตามความจำเป็นนะครับ เสร็จปุ๊บก็เราจะมีการนัดคุยแผนกันอีกทีหนึ่ง แล้วถ้าเกิดเราเริ่มแผนเนี่ยก็จะมีการดูแลกันไปต่อเนื่องตลอดไปนะครับ จนกว่าจะไปถึงเป้าหมายนะครับ โดยปกติค่าบริการจะอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ แล้วก็มีค่าทบทวนประจำปีอีกสตาร์ทที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ แต่อันนี้จะเป็นโครงการที่จัดให้เฉพาะ คนที่ดูคลิปมาถึงจุดนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ จะฟรีวางแผนครั้งหนึ่ง ทุกคนได้แผนแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครทำตามจะมีการทบทวนพาทุกคุณทุกคนนี่แหละ ไปจนถึงเป้าหมาย ให้ได้นะครับ ทุกปีทุกปีมา follow up กันเรื่อยๆนะครับ หากเริ่มแผนทันทีนะ เพราะฉะนั้น วิธีการง่ายๆครับ ลงทะเบียนใน description นะครับ แล้วก็กด subscribe ช่อง แล้วก็เราจะรับเฉพาะคนที่ตั้งใจจริงๆนะครับ พร้อมเริ่มแผนตามงบที่ให้มาทันทีนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณสมบัติผ่านการคัดเลือกนะครับกรอกข้อมูลครบต่างๆนานา ข้อมูลเป็นความจริงนะครับ ก็ทีมงานก็จะคัดเลือกไป แล้วก็ทำนัดไปอีกทีนะครับ ใครสนใจก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับ ต่อมาครับ มาดูเนื้อหาหลักกันต่อนะครับ ก็คือ สูตรเร่งเกษียณ ภายใน สิบถึงสิบห้า ปี แต่อันนี้จะเป็น Safe Mode นะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ เก็บเงิน สี่สิบ ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ จัดพอร์ตให้ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ดี ซี เอ ทุกเดือนอย่าขาดนะครับ ครบ สิบถึงสิบห้า ปีนะครับ ปรับพอร์ต ให้ใช้ โฟร์เปอร์เซ็นต์ rule ใช้เงิน สี่เปอร์เซ็นต์ ของทั้งพอร์ต ไม่ว่าจะเป็นปันผล ไม่ว่าจะเป็นการขายคืนทุกอย่างนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็เพิ่มความอุ่นใจด้วยประกันบำนาญเข้าไปก็จะดีมาก ประกันบำนาญก็เหมือนเราเป็นข้าราชการอะเดือนไหนมันผันผวน หุ้นผันผวนอะไรต่างๆไม่สนใจ ตราบใดที่บริษัทยังมั่นคง และก็ยังจ่ายบำนาญให้เราอยู่ เราก็จะมีเงินใช้สำหรับค่าใช้จ่ายปัจจัยสี่แน่นอนนะครับ อ่ะ ทีนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย เงินเดือน ห้าหมื่น เก็บเงิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ สามหมื่น ยกตัวอย่างนะ ใน สิบ ปีจะมีเงิน ห้าล้านสอง แต่ทีนี้เราจะถอนใช้แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณ สองแสน ต่อปีนะครับ อาจจะยังไม่พอเนาะ ขยายระยะเวลาไหม เป็น สิบห้า ปี ก็จะกลายเป็นประมาณ เก้าล้านห้า เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะ ทีนี้เราใช้ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ เก้าล้านห้า อยู่ที่ประมาณ สามแสนแปด ก็คือตกเดือนละประมาณ สามหมื่น แล้วนะครับ แต่ต้องดอกจันไว้นิดนึงนะครับ อย่าลืมคำนวณเรื่องเงินเฟ้อด้วยนะครับ อันนี้คือตัวเลขที่เราคำนวณกันเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้คำนวณถึงเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นก็เผื่อๆไว้หน่อยนะครับ อ่ะ ทีนี้ พอเรามีเงินแล้ว สูตรเดิม เก้าล้านห้า สิบ สมมติ สิบห้า ปีนะ เก้าล้านห้า แปลงเป็นพอร์ตเกษียณ จะถอนใช้วางแผนเนี่ย ถอนใช้เลยนะ ปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยการที่เราจะจัดพอร์ตเป็นหุ้นอเมริกา สี่สิบ นะครับ หุ้นทั่วโลก สามสิบ แล้วก็เป็นในส่วนของพันธบัตรทั่วโลก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีทองคำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำแบบนี้จัดแบบนี้นะครับ แล้วเราถอน สี่เปอร์เซ็นต์ จาก เก้าล้านห้า จะถอนได้ทุกปีประมาณปีละ สามแสนแปดหมื่น นะครับ ไปเรื่อยๆ ทีนี้ลองมาดูกันครับว่ามันมีความเสี่ยงมีอะไรยังไงบ้างนะครับ พอร์ตเรา เก้าล้านห้า ถอน สี่เปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา สามสิบ ปี ถ้าเราดูนะครับแบบนี้นะครับ มันแบ่งเป็นหมื่นสถานการณ์แล้วกัน อันนี้เขาเรียกว่ามอนติคาโล แบ่งตั้งแต่โชค โชคร้ายสุด ไปถึงโชคดีสุด สิบเปอร์เซ็นต์ไทคือโชคร้ายสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไทคือโชคดีสุด ทีนี้มาดูในส่วนของตัวที่โชคร้ายสุดกันครับ โชคร้ายสุดเนี่ยจากเงินเก้าล้านห้าของเรา ผ่านไป สามสิบ ปีจะกลายเป็นประมาณ สิบหก ล้าน ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราการถอนที่ปลอดภัยนะครับ Safe Withdrawal Rate อยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง นะแต่เราใช้แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้แค่ สี่ นะ นะครับ เพราะฉะนั้น การจัดพอร์ตเนี่ยก็มีผลมากต่อการที่เราจะบริหารเงินใช้หลังเกษียณนะครับ จัดพอร์ตก็สำคัญ และมีสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคือการบริหารที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สรุปอันนี้ให้ฟังก่อน เก็บ เจ็ด ช่วงเก็บเนี่ยได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ช่วง ถอนช่วงปันผลเนี่ยนะครับ เอา สี่เปอร์เซ็นต์ พอ ถ้าเกิดว่าเป้าหมายของเราคือ สิบ ปีเกษียณ นะครับ เราเก็บ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ เราจะมีเงินใช้ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ในวันที่เราเกษียณ อีก สิบ ปีข้างหน้า ถ้าเราเก็บ ห้าสิบ จะได้ใช้ ยี่สิบเก้า ถ้าเราเก็บ หกสิบ จะได้ใช้ สามสิบสี่ แต่ผมจะแนะนำว่าเก็บสัก สิบห้า ปีนะครับ มันจะง่ายกว่าเยอะนะครับ ยกเว้นบางคนก็ไม่มีเวลาแล้ว เพราะว่าอายุก็คือใกล้เกษียณแล้วนั่นก็ต้องจำเป็นต้องเก็บเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีเวลาสัก สิบห้า ปี ผมแนะนำนะครับ เก็บ สี่สิบ ได้ใช้ สี่สิบสอง เก็บ ห้าสิบ ได้ใช้ ห้าสิบสาม เก็บ หกสิบ ได้ใช้ หกสิบสาม พูดง่ายๆคือเก็บประมาณเท่าไหร่ได้ใช้ประมาณเท่านั้นนะครับ ใช้ให้เวลามันหน่อย สิบห้า ปีนะครับ ส่วนใครที่ทำงานนะครับ ด้านวางแผนการเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้แนะนำการลงทุนนะครับ นักวางแผนการเงินนะครับ เอ่อ เอฟ เอ ต่างๆนะครับ ตัวแทนรวมถึงตัวแทนประกันด้วยนะครับ ก็สามารถสมัครบริการใช้แอปพลิเคชันของเราได้นะครับ อันนี้คือแอปพลิเคชันที่ทางทีมพัฒนาขึ้นมาเองนะครับ ชื่อ Planista Pro นะครับ ก็จุดเด่นคือสมัครครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตเลย แล้วก็ผมจะมีการอบรมให้เพิ่มด้วยในแต่ละครั้งที่มีเนื้อหาใหม่ๆ ก็จะมีการ training ให้ฟรีด้วยนะครับ ตลอดชีพเลยนะฮะ ใครสนใจก็กดที่ description ได้นะครับ สิ่งที่ผมอยากเตือนคือ ถ้าเราถอนเงินทุกปี ปีละปีละกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามเนี่ย ถ้าเราถอนเงินเนี่ย แล้วปีไหนผลตอบแทนติดลบอยู่ อันนั้นน่ะ เราอาจจะทำให้พอร์ตเราอะ บาดเจ็บได้ พอร์ตเราจะมีมูลค่าลดลงในอนาคตได้ อันนี้คือความเสี่ยงของลำดับผลตอบแทน ทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์แบ่งเป็น A B C ระยะเวลา สิบ ปี ลงทุนเหมือนกัน ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยเท่ากัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ ลำดับของผลตอบแทนมันต่างกัน มันจะสามารถ impact port ได้ ในกรณีนี้ทุกคนสังเกตไหมครับ แบบ A เนี่ยได้ เจ็ด ทุกปีเลย แบบ B บวกก่อนลบทีหลัง ช่วงแรกๆบวก ช่วงหลังๆลบ แบบ C ลบก่อนแล้วไปบวกทีหลัง แต่ทั้งสามสถานการณ์ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะ เจ็ด ต่อปีเท่ากันนะครับ ถ้าเรามีเงิน สิบ ล้านเนี่ย เราไม่ถอนเลยนะ กรณีไม่ถอนนะครับ สิบ ปีข้างหน้าจะกลายเป็น สิบเก้า ล้านเท่ากันเลย แต่ ถ้าเกิดมีการถอนขึ้นมา สมมติว่าพอสิบล้านกะว่าเดี๋ยวมันบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกมา เจ็ดแสน เนี่ยเราจะถอน เจ็ดแสน มาใช้ ทุกปีเลย นะครับแต่ว่าโลกความจริงมันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะได้ เจ็ด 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 ทุกปีแบบนี้นะครับสถานการณ์ A จึงเป็นสถานการณ์ที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เกิดขึ้น นะครับ สถานการณ์ B บวกก่อนลบทีหลัง อันนี้จะสังเกตนะครับจากสิบล้านเนี่ยแล้วถอนทุกปีปีละ เจ็ดแสน นะในอนาคตจะกลายเป็นประมาณสิบเอ็ดล้านด้วย โตขึ้นด้วยนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาครับแต่ปัญหาจะอยู่ที่สถานการณ์ C ถ้าปีแรก สิบล้าน ลบไปแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดแสน นะแล้วถอนมาใช้อีกเจ็ดเท่ากับว่าพอร์ตหายไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยในปีแรกอย่างนี้เงินเราลดใช่ไหมครับพอเงินเราลดปุ๊บมันก็จะไปเรื่อยๆและสุดท้ายเนี่ยพอร์ตเรามันจะลดลงจากสิบล้านก็จะเหลือประมาณแปดล้านสาม นะครับวิธีการแก้ สถานการณ์พวกนี้นะครับก็คือการแบ่งเงินเป็นสามถัง ถังแรกเอาไว้ในเงินฝากเลยก็ได้หรืออะไรก็ตามที่ได้ดอกเบี้ยสูงหน่อยแต่เน้นว่าเงินต้นปลอดภัยไม่ผันผวน นะครับ เก็บไว้เลยค่าใช้จ่ายปีนึงเท่าไหร่เอาเก็บไว้ในนี้ก่อนเลยเอาไว้ใช้สำหรับปีหนึ่ง ตอนเกษียณ นะครับ ส่วนถังที่สองเน้นเสี่ยงต่ำนะครับแต่ว่ายังได้ผลตอบแทนสู้เงินเฟ้อได้นะครับเช่นตราสารหนี้ ระยะสั้นระยะกลางนะครับ เตรียมไว้อีกสองเท่าของค่าใช้จ่ายพูดง่ายๆคือเราจะมีเงินปลอดภัยทั้งหมดประมาณสามก้อน ก้อนแรกเอาไว้ใช้ในปีนั้นอีกสองก้อนเอาไว้เพื่อสู้เงินเฟ้อได้ในระยะยาวด้วยนะครับส่วนถังที่สามเป็นพอร์ตหลัก พอร์ตหลักเนี่ยมีหน้าที่เอาไปเติม นะครับถ้าพอร์ตบวก ทำกำไรเอาไปเติม ถ้าพอร์ตลบเราใช้จากถังสำรองเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ ปีที่ผลตอบแทนติดลบนะครับเราจะใช้ เงิน ที่มันไม่ติดลบก็คือในฝั่งตราสารหนี้ในฝั่งที่มันแบบเสี่ยงไม่มากนะครับเอาไปเติมในถังแรก เอาไปใช้ในปีถัดไป นะครับ ถ้าปีไหนผลตอบแทนใกล้เคียงกับที่เราคาดหวังสมมติเราคาดหวังเจ็ด แล้วมันได้เจ็ด เราก็ถอนจากพอร์ตหลักทำกำไรซะนะครับแล้วก็เอาไปเติมในค่าใช้จ่ายที่เราจะใช้ในปีถัดไป แต่ถ้าปีไหนครับผลตอบแทนดีกว่าตลาดดีกว่าค่าเฉลี่ยสมมติมันบวกยี่สิบเลยในปีนั้นนะครับเราก็ต้องแบ่งจัดสรรไปไปเติมครับในในส่วนของถังที่หนึ่งก่อนเอาไปใช้ในปีถัดไป อีกส่วนหนึ่งเอาไปเติมครับเอาสำรองว่าเผื่อปีไหนมันติดลบเราจะได้มีเงินถอนแบบไม่ต้องขาดทุน นะครับ แล้วส่วนที่เหลือเราก็เก็บไปในพอร์ตให้มันเติบโตเรื่อยๆการบริหารแบบนี้ทำให้เราไม่ต้อง ขายหุ้นตอนที่ตลาดติดลบนั่นเอง ก็จะช่วยให้เรากำจัดความเสี่ยงในเรื่องของลำดับผลตอบแทนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการบริหารนั่นเองต่อมาครับใครฟังมาถึงจุดนี้แสดงว่าสนใจเรื่องการบริหารการเงินการวางแผนการเงินใช่ไหมครับเรารับนะครับบริษัทของเราเนี่ย PlanTastic นะครับเราเปิดรับนักวางแผนการเงินนะครับโดยที่เราจะ train ให้ตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยนะครับแล้วก็ ทำงานแบบออนไลน์ก็ได้นะครับ แล้วก็มีระบบพี่เลี้ยงคอยดูให้ตั้งแต่ต้นเลย รวมถึงมีแอปวางแผนการเงินให้ทุกคนได้ใช้กันด้วยนะครับ ใครสนใจอยากทำงานกับเรานะครับ ก็สามารถกดสมัครนะครับทำแบบสอบถามนะครับ มาได้ที่ลิงก์ด้านล่าง description เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเนื้อหานะครับถูกใจนะครับ คิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ทางทีมนะครับ กดไลค์ กด subscribe ช่อง PlanTastic ให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ